ทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง Art Indie อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาทำสีลอฟ เองนะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อเขา ทำแบบง่ายๆมาดูกันว่าผลที่ออกมาจะได้ใกล้เคียงกับที่เราไปซื้อเขาไหม ติดตามกันเลยครับ พอรอปูนเริ่มมัน ซึม น้ำซึมเข้าไปจน เนื้อปูนมัน คนให้เข้ากันนะครับ น้ำซึมเข้าทั่วปูนแล้วก็คน จะได้สังเกตว่าจะออกเป็นสี ออกเทาอ่อนๆนะครับ สีปูน ธรรมชาติเป็นไง สีผิวที่ผนังปูนตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าเราไปใช้ตัวนี้ไป แต่งสีเลยมันก็จะ สีไม่แตกต่างจากเดิมไม่เห็นลวดลาย เห็นร่องรอยเป็น texture พื้นผิวที่มันดูลวดลายของเกียงนะครับ เพราะนั้น เราต้องผสมสี อันนี้ผมต้นทดสอบตอนนี้ผมใช้สีเพราะเอิญว่ามีสีอยู่เป็นสีน้ำทาปูนก็ใช้สีน้ำตัวนี้ สีดำนะครับ ผสมลงไปเลยนิดนึงนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่นิดเดียว พอให้เข้มค่อยๆใส่ทีละน้อยคนดู นะครับ หรือถ้าใครมีสีฝุ่นเป็นผงดำนะครับ ผงฝุ่นผสมปูนก็น่าจะใช้ได้นะครับ มาเทกันเลยครับ เทลงแค่นี้ก่อนแล้วลองคนดูนะครับ คนให้ สีเข้ากันกับในเนื้อปูนนะครับ อย่าเพิ่งใส่ทีละเยอะนะครับ ทำเหมือนปรุงอาหารเนี่ยครับ เหมือนใส่น้ำปลาในอาหารนี่แหละ ถ้าเราใส่เยอะไป เค็มไปเอาคืนไม่ได้นะครับ อันนี้ เราคนไป เข้มขึ้นมาเล็กน้อย ไปเทสดู ถ้าโอเคแล้วก็ พอเลย ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ไม่เอาเข้มเกินเดี๋ยวมัน ออกดำมากไป ทดสอบด้วยแค่นี้บางทีต้องดูนะครับ เพราะปูนตอนมันเปียกกับตอนมันแห้งสีมันจะต่างกันนะครับ การทาสีเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นผมกะว่าเปียกขนาดที่แห้งมันน่าจะไปอีกแบบหนึ่ง เป็นการทดสอบลองดูในชั้นแรกระดับแรกนะครับ สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทาใช้เกียงนะครับ เกียงก็หาซื้อได้ตาม เกียงโป๊นะครับหาซื้อได้ตาม ร้านวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปน่าจะพอมี ตัวใหญ่ก็ประมาณ50 บาท ตอนนี้ก็ประมาณ30 บาท อยู่ราวๆนี้นะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่ร้านนะครับ ลงมือทำกันได้เลยฮะ เท่าที่ดูร่องรอยที่เกิดขึ้นผมว่าก็โอเคนะครับ น่าใช้ได้อีกแบบหนึ่งไม่ต้องเสียตังค์สำหรับผมนะครับแต่ถ้าใครมีตังค์ เหลือๆ อยากได้สวยๆแบบซื้อเอาก็ได้แต่เผอิญว่าในสีผมก็มีเหลืออยู่ ปูนก็เหลืออยู่ลองทำดูไม่เสียหาย ยังไงยังไงมันก็ยึดเจาะแน่ๆมันติดผิวเพราะมันไม่ได้ทาเอาเนื้อสีเอาเนื้อปูนกับสีขูดผิวออกมันก็เป็นเปื้อนๆมันก็ติดผนังได้อยู่แล้วถ้าเราไม่ไปลูบออก นะครับแต่พอมันแห้ง ถ้าเราไม่เคลือบไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราดูลักษณะแล้วเนี่ยมันเป็นผง ฝุ่นผงของปูน มันผสมทรายผสมกับสี สีติดมือแน่ปูนติดมือมาแน่ถ้าเราไม่เคลือบไว้เพราะนั้นถ้าเสร็จเราได้ลวดลายที่ต้องการแล้วรอแห้งสนิทนะครับต้องรอให้ปูนแห้งสนิทนะครับ อันนี้เต็มผนังด้านนี้แล้วนะครับ ด้านทดสอบ หนูทดลอง ตรงที่มันเห็นสีเข้มๆคือมันยังเปียกอยู่ครับยังไม่แห้ง แห้งเร็วเหมือนกันนะครับตอนนี้แห้งแล้ว แต่ยังไม่ถือว่าแห้งสนิท เพราะปูนมันแห้งเราฉาบสีที่มัน ปูนที่มันมีความเข้มข้นมันก็ดูดน้ำผนังปูน จะดูดน้ำออก จากตัวปูนกับสีนี้ไปทำให้ น้ำดูดเข้าในผนังตอนนี้ก็เลยแห้งเร็วนะครับแห้งเร็ว 2-3 นาทีแห้งแล้ว แต่ต้องรอให้แห้งสนิทจริงๆ เราถึงจะมาลง เชลลักหรือพวกน้ำยารักษาเนื้อไม้ได้ ที่ใช้ที่จริงไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับผมจะใช้จริงๆยิ่งต้องใช้ ตรงน้ำยาเคลือบหินเคลือบปูนพวกนั้นต่างหาก ซึ่งเป็นตัวน้ำยาเรซินนะครับแต่ตัวเนี้ยน้ำยาเคลือบไม้นี่ ผมจะลองดูว่ามันจะโอเคไหมเพราะว่ามันมีเหลืออยู่ จริงๆผมคือใช้ของเหลือให้ประหยัดนะครับใช้โดยใช้งบประหยัด แต่มันได้แนวทางแบบใหม่ๆ ก็มานำเสนอกันนะครับ ถ้าไม่สนใจ <laughs> ถ้า ไม่ work ก็ข้ามไปนะครับอันนี้ทำให้ดูกันนะครับ แห้งแล้วจะมาต่ออีกที่นึงนะครับ มาสวัสดีตอนเช้านะครับ ต่อจากเมื่อวาน ลงสี ลอบแบบบ้านๆลงไปแล้วนะครับตอนนี้ ตื่นเช้ามา ก่อนไปทำงานนะครับผนังแห้งแล้วลองมาดูนะครับผมจะลองใช้เทคนิคนะครับพอดีว่าสีซื้อสีมาย้อมไม้มันเหลือ พอดีอยากให้ฝั่งนี้เป็นออกเป็นเทาๆน้ำตาลหน่อย ก็เลยจะเอาตัวนี้นะครับ มา ป้ายๆคือเราไม่ระบายนะแต่เราจะใช้การแตะสีให้ดูเป็น มีพื้นผิวมี texture หน่อยนะครับที่ไม่ทาแบบเรียบๆลองดูกัน ครับ อาจจะให้สีมีแสงหน่อยนะครับ ดูนะครับจะ สีจะออกเป็นร่องรอยพื้นผิวที่เราทำด้วยการปาด ใช้เกียงปาดปูนที่ผสมกับสีนะครับมันจะไปให้สีที่เรียบเกินมันจะออกเป็นรอยทีของเกียงรอยขูดรอยขีด ไปทุกทิศทุกทางที่เราปัดไปปัดมา มันจะไม่สม่ำเสมอทำให้สีมันก็ออกจะมาไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะครับต้องรอดูตอนแห้งอีก นี่ก็จะประมาณนี้นะครับก็พอรับได้แต่ ความรู้สึกผมนะมันเข้มไปกว่าที่ต้องการเล็กน้อยนะครับ มาดูตรงที่ยังที่ทำไว้ตอนที่ยังไม่ได้ลงสี สีก็จะออกประมาณนี้ดูชัดๆจะเห็นว่าร่องรอยที่มันปูนไม่เข้าเนื้อมีร่องรอยที่เป็นผิวหยาบๆของปูนเป็นร่องของแปรงของเกียงนะครับเกียง ปัดอยู่เจตนาทำไม่เข้าร่องพื้นบ้างตอนนี้เราทำสวยทำให้เห็นออกเป็นน้ำตาลเวลาทาสี ย้อมไม้เข้ามานะครับ ย้ำนะครับ เทคนิคจริงๆสีย้อมไม้เอาไว้ทาย้อมสีไม้เปลี่ยนสีไม้นะครับ ตามที่เราต้องการ ก็แห้งสนิทแล้วนะครับสำหรับผนังที่เราทา น้ำยารักษาเนื้อไม้ไว้ในรอบแรกนะครับ ตอนแรกกะจะรอบเดียวแต่พอแห้งแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเงา ก็เลยต้องมา ทาเคลือบเงาด้วย น้ำยาเคลือบเงากันซึมนะครับ เราจบให้ดูนะครับกับใช้ลูกกลิ้งทานะครับ ทาเลยครับ ก็ทาเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่า ไม่แตกต่างจากที่เขาขายแพงๆเลยนะครับ คุณภาพผมถือว่า โอเครับประกันว่าที่ทำ สีไม่หลุดไม่ร่อน น้ำยาเคลือบผิวไว้แล้วเคลือบเงามันจะเคลือบไว้ ออกมาเหมือนสีล็อบที่เขาซื้อขายกันเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับ ประหยัดไปเยอะเลยผมลงทุนจริงๆถ้าตั้งใจซื้อ น้ำยาเคลือบเงามาตัวนี้เคลือบผิวปูนตัวนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ500กว่าบาท ผมใช้ยังไม่หมดก็มาใช้ทำตัวนี้ ถ้าเจตนาทำที่เอาปูนมาผสมสีแล้วก็ ใช้เกียงปาดเต็มพื้นที่เสร็จแล้วก็ใช้น้ำยา นี่มาเคลือบ ก็ลงทุนไม่ถึง น่าจะประมาณ 600-700 อย่างมากสุดนะครับ จะแพงที่น้ำยาเคลือบเงาตัวนั้นเท่านั้นนะครับ น้ำยาเคลือบเงากันซึม แต่ปูนอะกระสอบละ110 บาทประมาณนี้ ใช้ได้ตั้งเยอะแยะเลยสีก็ซื้อกระป๋องเล็กๆมาก็ได้ผสมหรือจะเป็นสีฝุ่นก็ได้นะเพราะนั้น ได้อยากได้สีไหนก็ผสมเองผสมเลย นะครับ ทีนี้เรามาทำอีกผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านเนี้ยนะครับด้านฝั่งเนี้ย ผมไม่ได้ทำโทนน้ำตาลเป็นโทนเทาเราจะลงมือ เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบเงา กันซึมตัวนี้เลยนะครับต่อกันเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้กลิ่นฉุนมากปวดหัวเลย เสร็จแล้วทั่วแล้วนะครับ สีก็ออกประมาณนี้แต่ต้องรอแห้งอีก มาดูว่า รอบเดียวได้เลยหรือว่าจะต้องซ้ำรอบสองนะครับ ถ้ามันโอเคผมก็พอเลยประหยัดดี แต่ตอนนี้เท่าที่ดูสีตอนนี้ก็เริ่ม ลบแท้ๆแล้วครับเนี่ยแบบประหยัด สูตรคิดเอง <laughs> นะฮะ รอแห้งกันครับ ตอนนี้แห้งแล้วนะครับ ผนัง รอบเดียว ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้แล้วครับ คงเอารอบเดียวก็คงพอนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การทำพื้นล็อบแบบบ้านๆง่ายๆ ด้วย วัสดุที่พอมีอยู่ที่บ้านของเหลือใช้นะครับ ทำสีง่ายๆ ด้านหลังนะครับ โอเค เป็นที่น่าพอใจ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ